โลกภายในของคุณน่ะ ยังอยู่กับร่องรอย ยังอยู่กับบาดแผลของความล้มเหลว ความผิดพลาดในอดีตที่เกิดขึ้น นั่นก็เท่ากับว่า คุณก็คือคนขี้แพ้คนหนึ่ง พลังจากข้างใน การรู้จักรักตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้เป็นค่ะ นี่เป็นหัวใจทองคำนะคะ ที่ Coach Aicha ได้มาปลุกพลังจากข้างในของตัวเรา อย่างที่บอกนะคะว่าโลกภายนอกของคนเราอะค่ะ ไม่ว่าคุณหรือว่าใคร จะมีความสำเร็จจะเป็นคนเก่ง จะทำอะไรได้แบบมากมาย คุณจะผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรมาแบบโอ้โหเชี่ยวชาญช่ำชองมากเหลือเกิน แต่โลกภายในของคุณน่ะยังอยู่กับร่องรอย ยังอยู่กับบาดแผลของความล้มเหลว ความผิดพลาดในอดีตที่เกิดขึ้น นั่นก็เท่ากับว่า คุณก็คือคนขี้แพ้คนหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณยังไม่ได้สำเร็จเลย แล้วมันก็สำเร็จไปได้ยาก วันนี้สิ่งที่ได้รับการปลดล็อกค่ะ ปลดล็อกโลกภายในของเรา มันคือพลังที่เป็นพลังแห่งความยิ่งใหญ่ ที่วันนี้มันจะส่งให้เราอะทำอะไรก็ได้ แล้วประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราคิด และในสิ่งที่เราอยากเป็น รู้สึกดีมากๆ ต้องขอบคุณ Coach Aicha จริงๆ ที่ได้มาปลดล็อกโลกภายในของเมย เมยได้เรียนรู้การหลงรักตัวเองให้ได้ Coach Aicha บอกนะคะว่า ถ้าวันนี้คุณอะหลงรักตัวเองให้ได้อะคุณก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม วันนี้พลังของการหลงรักตัวเองอะมันเป็นพลังแห่งการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ และก็สมบูรณ์แบบที่สุดจริงๆนะคะ ทุกคน พลังของการหลงรักตัวเอง เมยจะพูดแบบนี้ทุกวันตามที่ Coach Aicha ได้บอก แล้วก็ให้ทำใน 21 วัน ในการพูดบอกรักตัวเอง พูดถึงสิ่งดีที่ตัวเองมีต่อเนื่องทั้งเช้าและเย็นใน 21 วัน เมยก็จะใส่คำพูด แล้วก็ข้อความที่เป็นแบบฉบับของเราเองนะคะ อย่างเช่นของเมยเนี่ย เมยก็จะใส่ว่า พูดชื่อตัวเองเลยนะ น้ำเมย ฉันรักเธอ น้ำเมย ฉันศรัทธาในตัวเธอ น้ำเมย เธอแม่งโคตรเก่ง เธอแม่งโคตรเจ๋งว่ะ น้ำเมยเธอโคตรยอดเยี่ยมเลย น้ำเมย เธอรู้ตัวไหมว่าเธอสวยและรวยมาก เธอมีออร่ามหาเศรษฐี นอกจากพลังของการรักตัวเองแล้วนะคะ พลังของการขอบคุณตัวเราเองอะขอบคุณตัวเราตัวตนของเราที่อยู่กับเรามาไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรมามากมายในชีวิตจนถึงณวันนี้ก็ตามแต่ เขาก็ยังอยู่กับเรามาจนถึงณวันนี้ พลังของการขอบคุณ เมย์จะขอบคุณตัวเองนะคะ เมย์จะพูดว่า ขอบคุณ ขอบคุณน้ำเสียงอันไพเราะและทรงพลังของฉัน ขอบคุณ สมองอันชาญฉลาด สมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณใบหน้าที่สวยงาม และสดใส ขอบคุณ ร่างกายที่แข็งแรง และมีเสน่ห์ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ สิ่งที่ Coach Aicha บอกให้เราพูดแบบนี้กับตัวเราเองหรือว่าเป็นการ self talk ให้ตัวเองแบบนี้ทุกวันต่อเนื่อง 21 วันเช้าเย็น แค่วันแรกอะค่ะ เมย์ได้เริ่มพูด self talk กับตัวเองแบบนี้คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่เราได้ยินและเราพูดกับตัวเองอะ มันส่งถึงพลังข้างในอะของตัวเราอะโลกภายในของเราอะเขารับรู้ด้วยความตื้นตันเขารับรู้ด้วยความอิ่มเอมหัวใจจริงๆ แล้วมันจะเกิดพลังที่แบบมหาศาลอะที่เราจะสามารถทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จนะคะเพื่อนๆนี่คือหัวใจทองคำนะคะต้องขอบคุณ Coach Aicha จริงๆ กับ Live as a Pro การบ้านที่ส่งให้กับ Coach Aicha เนี่ยเป็นสิ่งที่มันออกมาจาก พลังงานหรือว่าโลกภายในของเมย์โค้ชดีเจน้ำเมยจริงๆหัวใจทองคำที่สุด ก็คือพลังของการรักตัวเองและขอบคุณสิ่งดีๆที่ตัวเองมี และก้าวข้ามผ่านร่องรอยบาดแผลความเจ็บปวดในอดีต วันนี้เมื่อเราก้าวข้ามสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้โลกภายในของเราแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์สร้างสิ่งดีงามอะไรก็ได้ที่เราอยากทำบนโลกใบนี้ส่งต่อให้กับผู้คนได้อีกมากมายต้องขอบคุณ Coach Aicha จริงๆนะคะสำหรับคลาสนี้นะคะแล้วก็สัญญานะคะว่า วันนี้ ตัดสินใจสำเร็จ แล้วก็จะส่งต่อแนวทางการเรียนรู้นะคะในการที่จะออกมาไลฟ์ให้เป็นมือโปรหรือว่าเป็นมืออาชีพและสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอีกมากมายเราจะเป็นแสงสว่างไปด้วยกันนะคะ รักแล้วก็ส่งพลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเต็มร้อยจริงๆนะคะขอบคุณ Coach Aicha มากๆค่ะขอบคุณค่ะส่งการบ้านให้กับโค้ชแล้วก็ส่งพลังรักพลังความรู้สึกดีๆนี้ให้กับทุกๆคนที่เพจของเมย์ด้วยนะคะแล้วก็ติดตาม สิ่งดีๆข้อมูลดีๆพลังใจที่ดีที่เมย์จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆแล้วก็คนที่เข้ามาชมในเพจของเมย์นับจากนี้ไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ